คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการพนัน จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเด้อ เด็กที่อายุต่ำกว่าล้านปีควรเรียกพ่อแม่มาดูด้วยเลยนะ สวีดัสสวัสดีครับทุกคนอยู่ผมเล้ง ธนากรที่ช่องนักเลงโรม่านะครับ เมื่อกี้ผมเล่นเองโรม่า รู้สึกว่าไหลดี ผมก็เลยลองมาทำเทคนิคดูนะ มาดูการ สลับ bet ขึ้นลงของผมนะครับ ว่าผมทำยังไงทำไม กำไรมันเพิ่มขึ้นมานะครับมาเดี๋ยวปรับภาพก่อนนะครับ เดี๋ยว โอเค มา ทุน 25,000 ไป bet 300 เลยนะครับ ตอนแรกก็ปรับ ให้มันไหลไป 10 รอบนะครับ เพื่อว่าจะดูเกมมันไหลหรือเปล่านะครับ แล้วเราจะมาสรุป ด้วยตัวเองสรุปในใจว่า เราควรที่จะไปต่อหรือนี่ไง นี่ไง มันจะสรุปได้จากตรงนี้ไงว่าเราควรจะไปต่อ มา ถ้ามันแจกแล้วเราลดลงนะครับ เราลดลงเพื่อที่จะให้มันกินเงินเราไปก่อนนะครับ แล้วดูข้างล่างนะครับว่าผมสลับยังไงนะครับมา150มา เปลี่ยนเป็นกดมือนะครับทีนี้ โอเคไป300กดมือเปิดโบ เปิดโบเพื่ออะไร เพื่อให้มันกินเงินเราเร็วๆ <laughs> นี่ ไม่เข้าอีกนะโล่โล่โล่ไป750ซบ เนี่ยมาพอมา750แม่งกัก นี่ กดมือนะครับตอนนี้ ยังไม่ไป auto นะครับ เพราะว่า bet มันสูง ไป1,500ดูดิหนึ่งรอบ ปิดโวก่อน <laughs> save save โอ้ยตึง เท่าไหร่1,500โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เนี่ย การจะได้กำไรนะครับก็คือ เรา จะต้องได้เข้า free spin ไม่ก็แทงสิงโต หรือไม่ก็ได้ช็อตใหญ่ๆเนี่ย ของ bet สูงนะครับ เอาหุ่นดอง ดาบคู่ เหลือ18,000แล้วทำไงดีวะ โอ้ยแม่งกักกว่าดาบคู่ ไปรถ สามนี้มา750ไม่ดึงวะเฮ้ย เอาหุ่นมา แจกกันมาสวยแจกกันมากับโล่ไปอีก ได้4แล้วครับ มาดู4 free spin นะครับตอนนี้ก็เวลา 18:30 น.นะครับผมก็คุยในกลุ่มไปด้วย องุ่นดอง องุ่นดองอีกองุ่นดองอีกโลไม่มา โลไม่มาด้วยเว้ย 5,000แล้ว 6,000 องุ่นดองสับเข้าไปสับโอ้ยใหม่ 3,700 เอ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเนี่ยโอกาสทำกำไรนะครับเราจะต้องได้ free spin เท่านั้นนะครับป้ายของ bet สูงนะ อ่ะ เราจะไปต่อหรือเปล่า หรือพอแค่นี้ เดี๋ยว 25,000 กำไรมา 5,000 กำไรมา 5,000 เมื่อกี้มันก็ไหลดีอยู่ โอเค เราจะไปต่อนะครับ300เลย เราจะไปต่อดาบคู่ สังเกตดูข้างล่างนะครับผมจะสลับไปสลับมานะครับถ้าเกิดว่ามันให้เรามาแล้วนะเราก็ควรที่จะลดลงมานะครับ ถ้าเกิดว่ามันตึง ให้เราลดลงมาอีกแต่ถ้าเกิดว่ามันไหลแบบนี้นะครับและให้เราไปเลยนะครับ ให้เราไปเลย750ลงมาเหลือ300กักเถอะวะ2,000 1,000เนี่ยมันไม่ไหลเข้า free spin น่ะ มาเหลือ300ขึ้นขึ้นลงลงนี้นะครับไม่ใช้ที่เดิมนะครับ เราไม่อยู่ที่เดิมนะครับเราจะขึ้นลงขึ้นลงเรื่อยๆนะครับมา700แล้วนี่มาหน้านี้หน้านี้ เอาต่อเอาครับ ต่อเอาครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เราได้หน้าอะไร เมื่อกี้เราได้ Y ด้วยใช่ไหมเราควรที่จะไปต่อ300กดมือนะ ถ้าขึ้นเบ็ดมากกว่า150ให้เรากดมืออย่างเดียวไม่มีการตั้ง free spin อะไรทั้งสิ้นไม่มีการตั้ง auto ทั้งสิ้นนะครับ ยิ่งเป็น750 1,500เนี่ย ยิ่งต้องสังเกตเลยมา300เอ้ย3,750เมื่อกี้มันแจกแล้วก็ลดลงมา เห็นไหม ลดลงมาเพื่อให้มันกินเงินเราไปก่อนนะครับอุ้ยแจกกัน ไป34อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้ามาทำเทคนิคอะไรมารอดูกันนะครับผมสวัสดีครับ